ในยุคที่ตำแหน่ง เอ ดี Carry ได้ชื่อเป็นตำแหน่งที่เล่นยากที่สุดในเกม League of Legends แต่ก็มีสตรีมเมอร์แนวหน้าของเกมดังกล่าวออกมาปรามาสว่ามันจะยากแค่ไหนกันเชียว ก่อนที่ในภายหลังเจ้าตัวจะคอตกพร้อมกับยอมรับว่ามันยากจริงๆ เรื่องราวในครั้งนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ สาม รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย โดยเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นกับสตรีมเมอร์ที่มีนามว่าดันเต้ เขาเป็นสตรีมเมอร์เกม League of Legends ที่โด่งดังจากการเล่นตำแหน่งป่า และก็ Hecarim One Trick ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาบอกว่าเกม League of Legends ในปัจจุบันเนี่ยมันกำลังในช่วงที่น่าเบื่อเป็นอย่างมาก และเพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกสนุกกับเกมนี้โดยไม่เบื่อ เขาก็เลยเลือกที่ทำอะไรบางอย่างที่เขานั้นไม่เคยคิดจะแตะมันมาก่อนแน่นอนในฐานะสตรีมเมอร์เกม League of Legends มามากกว่า ห้า ปี และผู้เล่นในเกมดังกล่าวมากกว่า สิบ ปี เขาก็เลยตัดสินใจทำ challenge เล่นตำแหน่ง เอ ดี Carry ดูสักครั้ง โดยจะเริ่มจากการทำ challenge account ใหม่ที่สร้างขึ้นมา และจะไปไต่ rank ดูว่าตัวเองนั้นจะไปได้ไกลแค่ไหน สาเหตุที่ทำให้ดันเต้ออกมาทำ challenge ในครั้งนี้ มันก็มาจากการที่เจ้าตัวได้เห็นว่าผู้เล่นตำแหน่งดังกล่าวหลายคน ออกมาบ่นว่าตำแหน่ง เอ ดี ซี เนี่ยมันเล่นยาก เป็นตำแหน่งที่ห่วยแตกกว่าจะเก่งได้ต้องรอเวลา แถมตัวละครในตำแหน่งนี้ก็บางเสียยิ่งกว่ากระดาษ ด้วยเหตุนี้ดันเต้ก็เลยอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่ผู้เล่น เอ ดี ซี ต่างก็บ่นกรนด่ากันนั้น มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด แถมดันเต้จะแสดงให้เห็นว่าตัวละคร เอ ดี ซี มันไม่ได้บอบบางหรือว่าเล่นยากที่เขาว่ากันหรอกนะ นอกจากนั้นเจ้าตัวก็ยังลั่นด้วยว่าเดี๋ยวจะแสดงให้เห็นว่าการเล่นที่แตกต่างมันก็สามารถแบกเกมได้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ดีดันเต้ทิ้งท้ายไว้ว่าเขาจะเริ่มทำ challenge นี้ไปพร้อมกับการได้รับการ coaching จากสตรีมเมอร์ที่มีประสบการณ์ในการเล่นตำแหน่ง เอ ดี Carry ถึงกระนั้นดันเต้ก็กล่าวด้วยว่าเขาไม่รู้ว่า challenge ในครั้งนี้เขาจะสามารถไต่ rank ให้มันสูงสุดได้แค่ไหน แต่ว่าเขาก็จะทำมันอย่างเต็มที่ และเมื่อดันเต้ออกมาลั่นวาจาแบบนี้แล้ว มันก็เลยทำให้แฟนคลับของเขาตั้งหน้าตั้งตารอกันอย่างใจจดใจจ่อ หลายคนก็บอกเสียงเดียวกันเลยว่า นี่มันทำให้นึกถึงช่วงเวลาที่ไทเลอร์วันทำ challenge ไต่ rank ในตำแหน่งต่างๆเลยนะเนี่ย ซึ่งตัวของไทเลอร์วันก็สามารถไต่ rank ไปจนถึง Challenger ได้ในทุกตำแหน่ง และนั่นก็เลยกลายเป็นที่มาของคำถามที่กังขาในใจของแฟนคลับดันเต้หลายๆคนว่าสตรีมเมอร์คนโปรดของพวกเขาจะสามารถทำให้ไทเลอร์วันทำเอาไว้ได้หรือไม่ เพราะต้องไม่ลืมว่าไทเลอร์วานเขาเป็นผู้เล่นเกม League of Legends ที่มีประสบการณ์ในตำแหน่ง เอ ดี Carry มาอย่างช่ำชอง ดังนั้นก็ไม่แปลกเลยที่เขาจะสามารถทำ challenge นี้ได้ แถมไม่พอในปัจจุบัน patch มันก็มีความแตกต่างจากตอนที่ไทเลอร์วันทำ challenge อีกด้วย และ patch ปัจจุบันนี่แหละที่มันทำให้ผู้เล่นตำแหน่ง เอ ดี Carry ต่างก็บ่นกันระงม เพราะว่าตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่มีความกดดันค่อนข้างสูง การโฟกัส ซี เอส ภายในเลนถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากในช่วงต้นเกม และด้วยความที่ตัวละครของตำแหน่งนี้มันเปราะบาง มันก็เลยต้องพึ่งพาการเลี้ยงจากตำแหน่ง support ค่อนข้างเยอะ แถมการจะครองความได้เปรียบทั้งในเลนและ objective จากมังกรนั้น ตำแหน่ง เอ ดี Carry ก็ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจาก jungle ค่อนข้างเยอะ แต่ในปัจจุบันคนเล่น ADC ก็น่าจะรู้กันดีว่าผู้เล่นป่าบางคนมักจะเมินเฉยต่อ Objective แถมยังชอบ gank เลนที่ได้เปรียบอยู่แล้ว มากกว่าการปรับสมดุลเลนที่เสียเปรียบ ให้สามารถกลับมาลืมตาอ้าปากได้ และนั่นก็เลยกลายเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ตำแหน่ง ADC มักจะยืนเลนยากอยู่ในตอนต้นเกม เพราะ ADC ไม่ใช่ตำแหน่งที่พร้อมจะระเบิดเลนฝั่งตรงข้าม แต่มันเป็นเหมือนกับตำแหน่งที่ต้องการวางหมากอย่างชาญฉลาด ช้าแต่ชัวร์แต่บางครั้งมันก็จะมีบางผู้เล่น อาจจะมีสไตล์การเล่นแบบ high risk high return หรือกล้าได้กล้าเสียใส่สุดทุกอย่าง พร้อมกระทืบเลนฝั่งตรงข้ามให้โงหัวไม่ขึ้น แต่ถ้าพลาดมาก็จะกลายเป็นแต้มต่อให้กับฝั่งตรงข้าม ยังไม่พอเท่านั้นในช่วงกลางเกมไปจนถึงท้ายเกม ความกดดันสำหรับตำแหน่ง ADC ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว เพราะว่าท้ายเกมนั้นตำแหน่งนี้จะกลายเป็นผู้ที่จ่าย damage ใน teamfight มากที่สุด ดังนั้นเรื่องของ positioning หรือว่าการวางตำแหน่งตัวเองให้สามารถไหลใน fight ได้เรื่อยๆ ก็ยิ่งเป็นสิ่งสำคัญ ควบคู่ไปกับการ kite ที่จะทำให้ผู้เล่นตำแหน่งนี้สามารถจ่าย damage ได้อย่างต่อเนื่อง ไปพร้อมกับการสร้าง space ระหว่างผู้เล่นกับฝั่งตรงข้ามไปด้วย แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็ต้องพึ่งพาการดูแลจากทีมด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าใน solo queue สถานที่อันเต็มไปด้วยผู้เล่นเอาแต่ใจ และเล่นแบบตัวใครตัวมัน ก็มักจะทำให้ตำแหน่ง เอ ดี Carry กำหมัดและเหงื่อตกในช่วงท้ายเกมอยู่เป็นประจำ นี่ยังไม่รวมถึงความแตกต่างของตัวละครว่ามีสไตล์การเล่น timing และก็ power spike ที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันล้วนส่งผลต่อการเดินเกมของทีม แน่นอนแค่ฟังจนถึงตอนนี้ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าตำแหน่ง ADC มันดูเล่นไม่สนุกที่สุดแล้ว ซึ่งมันก็เป็นจริงส่วนหนึ่ง แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าตำแหน่งนี้เนี่ยถือเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ ที่ช่วยเติมเต็มชัยชนะให้กับทีมแต่ละเกมได้นั่นเอง กลับมาที่ตัวของดันเต้ หลังจากที่ประกาศลั่นไปได้ไม่กี่วัน เจ้าตัวก็ได้ออกมาไลฟ์และก็เริ่ม challenge ตำแหน่ง ADC ในทันที พร้อมกับยังย้ำด้วยว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เล่นง่ายที่สุดในเกมแล้วนะ แถมเจ้าตัวก็ยังสอนด้วยว่าเวลาเล่นตำแหน่ง เอ ดี Carry เนี่ยให้จัด rune รองเป็น Resolve หรือว่า rune เขียวนะ เพราะว่ามันเป็น rune ที่จะช่วยให้เราสามารถรอดจากการโดนรุมกินโต๊ะ หรือว่าโดน one shot ได้ หลังจากที่เจ้าตัวอธิบาย mechanic ที่ตัวเองใช้ในการเล่นตำแหน่ง ADC ไปแล้ว ตัวของดันเต้ก็สามารถ outplay เลนฝั่งตรงข้ามได้อยู่บ่อยครั้ง ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเจ้าตัว smurf ไปเล่นระดับล่าง มันก็เลยทำให้เขายังเจอกับผู้เล่นที่ไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่ จนเขาสามารถตบผู้เล่นเหล่านั้นได้อย่างง่ายๆ ไม่พอเจ้าตัวยังปากแจ๋ว บอกด้วยว่าถ้าการฟาร์ม ซี เอส ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตำแหน่ง ADC เขาก็คงไม่พลาด minion แม้แต่ตัวเดียวเลยล่ะ นอกจากนี้ระหว่างที่account ใหม่ของดันเต้ยังอยู่ใน rank ที่ไม่สูงมาก เจ้าตัวก็ดันเกิดไอเดียสุดบรรเจิดขึ้นมา โดยการไปศึกษาสไตล์การเล่นของสตรีมเมอร์ที่มีชื่อว่า Red ไอ อาร์ แอล ซึ่งเขาเป็นสตรีมเมอร์ที่เล่นตัวละครอย่าง Twitch แถมยังเป็นคนที่มักจะเล่นแบบ smurf โชว์อยู่บ่อยๆอีกด้วย ดันเต้ก็บอกว่าถ้าเขาศึกษาว่า Rat เล่นยังไงใน rank ระดับต่ำเขาก็จะทำตามและให้ตัวเองหลุดพ้นจาก rank ในตอนนี้ไปได้ และถึงแม้ว่าในเกมแรกดันเต้สามารถคว้าชัยชนะมาได้ แต่ว่าสกอร์ของเขานั้นก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ จนมาทำให้เจ้าตัวโดนคนใน Reddit เข้ามาแซวกันหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟาร์ม ซี เอส เอ่ย รวมไปถึงเรื่องของการ build item อย่างไรก็ตามในเกมต่อๆมา ตัวของดันเต้ก็ได้เข้าไปสัมผัสประสบการณ์โลกล่างของ rank เกม League of Legends ว่ามันเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็น support ที่ไม่ฟังคำแนะนำของทีม และเลือกจะเล่นตัวละครตามใจฉัน แถมไม่พอเจ้าตัวโดน support ระดับล่างด่าอีกด้วยว่าเป็น Brain Dead เอ ดี ซี หรือว่า เอ ดี ซี สมองตายนั่นเอง เพราะว่าในเกมดังกล่าวดันเต้ที่มีความมั่นใจสูงสุด พร้อมกับลั่นด้วยว่าเขาไม่มีทางแพ้ เอ ดี ซี ฝั่งตรงข้ามที่อยู่แค่ rank Bronze หรอกนะ จนความมั่นใจของเขาก็ทำเอาทีมเสียหายหนักพอสมควรในช่วงต้นเกม แต่ด้วยความที่ในเกมดังกล่าวเจ้าตัวเล่นเรเวนและมีสไตล์การเล่นแบบ High Risk High Return มันก็เลยทำให้เวลาเขาได้ kill เจ้าตัวก็จะได้เปรียบทางการเงินเป็นอย่างมาก จาก passive ของตัวละครดราเวนจนท้ายที่สุดเจ้าตัวก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้อีกหนึ่งเกม จากนั้นดันเต้ก็ไต่ rank ของตัวเองในตำแหน่ง เอ ดี ซี มาเรื่อยๆ พร้อมกับมีการร่วม collab กับสตรีมเมอร์เกม League of Legends หลายคน เพื่อให้พวกเขาสอนเล่นในตำแหน่งดังกล่าว แต่ว่าสตรีมเมอร์ที่มาโค้ชให้กับดันเต้ก็บอกได้เลยว่าเด็ดดวงกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคาดีสตรีมเมอร์ League of Legends ผู้เล่นตำแหน่ง เอ ดี ซี ที่พร้อมใช้สกิล Flash ไปกับอะไรก็ได้ที่ไม่จำเป็น ไปจนถึงสตรีมเมอร์อย่าง I Kept It Taco ผู้เล่นจิน One Trick นั่นเอง ไม่พอตัวของดันเต้ก็ยังมีการโชว์ build แปลกๆในการเล่น เอ ดี Carry ไม่ว่าจะเป็นการออกของแท้งให้กับตัวละคร เอ ดี ซี โดยบอกว่ามันจะช่วยทำให้เราสามารถยืน fight ได้นานขึ้น แถมยังไม่ต้องกังวลกับการโดนฝั่งตรงข้าม one shot ตัวอย่างเช่นการออกไอเทมอย่าง Trinity Force ให้กับ Draven หรือการเล่นเวทและออกของ Bruiser มาสู้ในเลน อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะสามารถตบผู้เล่นที่อยู่ในระดับต่ำได้ จนสามารถไต่ rank ขึ้นมาจนถึงระดับ Diamond พร้อมกับยังโม้ได้ว่าตัวเองเล่นในตำแหน่งป่ามาตั้งหลายปีกว่าจะขึ้น Diamond ได้ทว่าตำแหน่ง เอ ดี ซี เนี่ยเขากลับไต่ขึ้นมาได้ในเวลาแค่ สิบเอ็ด วันเท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นตัวของดันเต้ก็ออกมาเปิดใจพูดถึงประสบการณ์การเล่นที่เล่น เอ ดี ซี มาแล้วก็ สี่ร้อย เกม ว่าเขาเคยเป็นผู้เล่นที่แตะตำแหน่ง เอ ดี ซี มาก่อน แต่ว่ามันก็เป็นช่วงซีซั่นที่ ห้า เท่านั้น ก่อนที่จะมาเป็นผู้เล่นตำแหน่งป่าเต็มตัว และในตอนแรกที่เขาคิดจะทำ challenge เขาก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะยากเย็นอะไร แถมความเปราะบางของตัวละคร เอ ดี ซี เนี่ยก็น่าจะแก้ได้ด้วยการออกของแท้งมาช่วย แต่พอมาเจอกับความเป็นจริงแล้ว ในตอนที่ rank อยู่ระดับต่ำๆมันก็เป็นเรื่องง่ายที่จะชนะเลนฝั่งตรงข้าม แม้ว่าจะมีการแพ้บ้างอะไรก็ตาม แต่พอยิ่งเล่นไปนานๆเข้า เขาก็จะเริ่มเข้าใจธรรมชาติของ เอ ดี ซี ว่ามันเป็นอย่างไร โดยเจ้าตัวได้บอกว่าการแพ้ในเลนมันไม่ได้หมายความว่าเกมจะจบเสมอไป เพราะยังไงผู้เล่น เอ ดี ซี ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาแบกเกมได้เสมอ เพราะว่า mechanic ในเกมมันให้ผู้เล่นที่เสียเปรียบสามารถ comeback มาได้ อย่างการหาจังหวะ shutdown ใครสักคน มันก็ทำให้เรามีเงินมากกว่า เอ ดี ซี ฝั่งตรงข้ามได้เลยด้วยซ้ำ ไม่พอเท่านั้นดันเต้ยังบอกด้วยว่าเรื่องของจิตใจในการเล่นตำแหน่ง เอ ดี Carry ก็สำคัญ เพราะว่าตำแหน่งนี้แทบจะไม่มีส่วนช่วยในการคุมเกมในช่วงต้น เพราะว่า เอ ดี ซี มักจะใช้เวลาต้นเกมส่วนใหญ่ในเลน จนมันทำให้ผู้เล่นตำแหน่งนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรทำนอกจากการฟาร์ม แต่แม้ว่าตัวเองจะทำอะไรไม่ได้มากนักในช่วงต้น แต่ดันเต้ก็บอกว่านี่คือสิ่งที่ทดสอบจิตใจของเรา ว่าสามารถทนต่อแรงกดดันจนมาถึงกลางเกมหรือว่าท้ายเกมได้หรือไม่ เพราะว่า timing ในช่วงที่กล่าวมา มันเป็นช่วงที่ไพ่จะมาอยู่ในมือของผู้เล่น ADC ไม่พอเท่านั้นพอถึง timing ดังกล่าว ผู้เล่น ADC ก็ยังต้องมาโดนโฟกัสหลักใน teamfight นี่จึงเป็นบททดสอบที่สำคัญอย่างมาก นอกจากนี้ดันเต้ก็ยังย้ำว่าในปัจจุบันมังกรมีส่วนช่วยเพิ่มอัตราการชนะภายในเกม และผู้เล่นในเลนล่างก็ควรจะเล่นร่วมมือกันกับผู้เล่นตำแหน่งป่าเพื่อให้สามารถครองพื้นที่และจัดการกับมังกรให้ได้ทว่าที่เขาเจอส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นผู้เล่นป่าที่เมิน objective แล้วก็ไปโฟกัสกับการ gank เลนต่างๆ ที่ไม่สามารถไหลเข้าไปสู่ objective ได้ และนั่นก็ทำให้การ gank มันไม่คุ้มค่าเท่าที่ควร อย่างไรก็ดีดันเต้ก็ยอมรับว่าเขาเข้าใจผิดเกี่ยวกับตำแหน่ง ADC ไปอย่างมาก โดยเจ้าตัวก็ยังบอกได้ว่าผู้เล่น ADC มักจะมุ่งเน้นการออกไอเทมทำ damage โดยไม่คำนึงถึงองค์ประกอบอื่นๆ ที่มันสำคัญในการสร้าง damage ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจาะเกราะหรือว่าอัตรา crit ก็ตาม นอกจากนี้เขาก็ยังบอกด้วยว่าการต้องมาเจอกับ line-up ที่มีตัวล้วง การยืนตำแหน่งดีๆอย่างเดียวก็ไม่ได้ช่วยให้รอดเสมอไป ดังนั้นการออกไอเทมเพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิต จึงเป็นสิ่งที่เขาทำเช่นเดียวกัน ซึ่งเรื่องราวมันก็ยังไม่จบนะ เพราะว่าดันเต้ก็ยังมีปากเสียงกับผู้เล่นป่าใน rank เกมที่เขาเล่นอย่างรุนแรง จนมันทำให้เขาโดน Riot แบนไม่ให้เล่น rank เกมช่วงเวลาหนึ่งเลยทีเดียว แถมมันก็ยังทำให้สัปดาห์นั้นเจ้าตัวตัดสินใจกลับมาเล่นป่าอีกครั้ง ก่อนที่จะวกกลับมาดำเนิน challenge ของตัวเองต่อทว่าหลังจากนั้นก็ดูว่าเจ้าตัวจะเจอกับงานช้างเข้าให้ จนมันทำให้ rank ของเขาเนี่ยร่วงลงมาอย่างหนักมาก จาก Diamond ก็ร่วงสองไม่พอเท่านั้น สกอร์ในบางเกมที่ดันเต้เล่นเองก็ยังยับยุยี่จนโดนแฟนคลับแซวกันหนักมาก เพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้สไตล์การเล่นแบบออกของเพิ่มอัตราการรอดชีวิต มันเหมือนจะไม่ได้ผลในการเล่นใน rank ระดับสูง รวมไปถึงค่า ซี เอส ในแต่ละเกมของเจ้าตัวก็น้อยลงจากเดิมอย่างมาก งานนี้เจ้าตัวก็เลยหักความคิดตัวเอง พร้อมกับบอกด้วยว่าเขาจะพยายามไป rank Master ให้ได้ภายในเวลา สิบหก วันข้างหน้า ซึ่งถ้าเขาทำไม่สำเร็จเขาจะยอมเลิกเล่นตำแหน่ง ADC ตลอดชีวิต พร้อมกับพูดอย่างเต็มปากเลยว่า ADC เนี่ยคือตำแหน่งที่ยากที่สุดในเกม League of Legends และหลังจากนั้นดันเต้ก็สแปมตัวละครอย่างดราเวนแบบรัวๆ พร้อมกับออกของแบบ Full Damage ตามประสา ADC ทั่วๆไปที่เขาทำกัน เรียกได้ว่าเป็นการกลืนน้ำลายตัวเองไปแล้ว และผลก็ปรากฏว่าเขาสามารถชนะติดต่อกันได้ถึง เก้า เกมติด แล้วก็กลับไปเข้าสู่ rank Diamond ได้สำเร็จ แต่ว่าเส้นทางนี้มันก็เหมือนจะหนักหนาเกินไปสำหรับเขา จนในที่สุดเจ้าตัวก็โพสต์ข้อความใน X ว่าตำแหน่ง ADC เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่เล่นแล้วไม่สนุกที่สุดในเกม League of Legends แล้ว งานนี้เจ้าตัวก็โดนคนแซวหนักกว่าเดิม จากคนที่เคยปรามาสผู้เล่นตำแหน่ง ADC ว่าเป็นพวกขี้แย ร้องบ่อย เป็นตำแหน่งที่เล่นง่าย พอตัวเองมาเจอประสบการณ์จริง กลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยร้องหนักกว่าคนอื่นอีก อย่างไรก็ดีนี่ถือเป็นหนึ่งในปัญหาของ League of Legends เช่นเดียวกัน ในขณะที่ตำแหน่งอื่นมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลาย มีหน้าที่มีแบบแผนที่แยบยลแต่สำหรับ ADC นั้นมันน่าเบื่อทำได้แค่เลือกแชมเปี้ยนที่เหมาะกับทีม แล้วก็หวังว่าในเกมนั้น support กับ jungle จะไม่งี่เง่าหรือว่าสมองตายด้วย แน่นอนเมื่อดันเต้ทำ challenge ในครั้งนี้ไม่สำเร็จ เขาก็ได้ออกโพสต์ยอมรับอย่างตรงๆเลยว่า ทุกอย่างเป็นความจริง เอ ดี ซี เป็นตำแหน่งที่แย่มาก ตัวเขาเกลียดแทบทุกวินาทีที่เล่นตำแหน่งดังกล่าว และเขาไม่เข้าใจเช่นกันว่าผู้เล่นที่เล่นตำแหน่งนี้กันไปได้ยังไง โดยที่ไม่เป็นบ้าหรือว่าประสาทกันไปก่อน และในวันต่อมาตัวของดันเต้ก็ออกประกาศอย่างเป็นทางการว่า เขาจะไม่ทำ challenge เล่นตำแหน่ง เอ ดี ซี อีกต่อไป และจะขอล้มเลิกมันตั้งแต่เสียวันนี้ โดยเขาได้บอกว่าหลังจากเล่นไปกว่า หกร้อย เกม มันก็ทำให้เขาพบกับความจริงที่ว่า เอ ดี ซี เนี่ยเป็นบทบาทที่ยากที่สุดในเกม League of Legends และก็ยังยอมรับด้วยว่าแนวคิดของเขากับการออกของกันตายนั้น มันโคตรจะผิด พร้อมกับยังโบยด้วยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่น support เนี่ยมันงี่เง่า และผู้เล่นตำแหน่งป่าก็งี่เง่ายิ่งกว่าเสียอีก ก่อนที่จะมีการทิ้งท้ายด้วยคำขอโทษ ต่อคำพูดที่ตัวเองเคยปรามาสผู้เล่นตำแหน่ง เอ ดี ซี เอาไว้ มาถึงจุดนี้แม้จะมีบางคนที่ซ้ำเติมดันเต้จากความล้มเหลว แต่ว่าผู้คนจำนวนมากก็ออกมาให้กำลังใจดันเต้ที่กล้าเปิดใจลองเข้ามาเล่นตำแหน่ง เอ ดี ซี แถมยังยอมใจดันเต้ด้วยที่กล้าออกมายอมรับตรงๆว่าความคิดของตัวเองนั้นผิด โดยไม่หาข้ออ้างอะไรทั้งสิ้น เรียกได้เลยว่าแม้ทำ challenge ไม่สำเร็จ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังได้ใจผู้คนในคอมมู League of Legends เยอะพอสมควร และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และแม้ว่าดันเต้จะเป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์แนวหน้าของเกม League of Legends แต่ว่ามันก็เคยมีดราม่าที่ทำให้เขาหัวเสียไม่น้อย ซึ่งเรื่องนั้นจะเกี่ยวกับอะไร เพื่อนๆก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ